สวัสดีครับแนวโน้มตลาดหุ้นวันจันทร์ที่ 3 เมษายนนะครับ ตลาดหุ้นเดือนเมษายนมองปรับขึ้นต่อนะครับขึ้นต่อแนวรับก็ประมาณ 1550 นะครับส่วนแนวต้านก็ประมาณ 1,600 ตอนนี้ตลาดอยู่ที่ 1575 นะครับลบไป 4 จุดนะฮะในวันศุกร์ลบไป 4 จุดปริมาณการซื้อขาย 38,000 ล้านบาทต่างชาติขายสุทธิเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีการ short future เล็กน้อยเหมือนกันก็ยังมองว่ายังคงไม่เป็นประเด็นอะไรเท่าไหร่สำหรับต่างชาตินะฮะ ส่วน ตลาดหุ้นอเมริกาปรับตัวลดลงนะครับจากตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาไม่ค่อยดีนะฮะตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาตัวเลข Consumer Confidence ก็ออกมาแล้วต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้อันนี้เป็นตัวเลขเดือนมีนาคมนะฮะ มีนาคมออกมา 96.9 ตลาดคาด 97.6 จุดนะฮะ ส่วนตลาดยุโรปเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นเยอรมันอังกฤษฝรั่งเศสนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นอันนี้นักลงทุนก็ มองเศรษฐกิจของทางยุโรปฟื้นช้าฮะฟื้นช้าแล้วก็ตัวเลขเงินเฟ้อเดือนมีนาคมนี่ต่ำกว่าที่คาดไว้นะครับ 1.5% จากเดิมเดือนกุมภาพันธ์ที่ 2% อันนี้ก็เลยทำให้นักลงทุนมีความเชื่อว่า ECB คงจะ 1. ไม่รีบขึ้นดอกเบี้ย 2. ไม่รีบลดปริมาณ QE นะครับแล้วก็ไม่รีบยุติ QE นะครับเพราะว่าเศรษฐกิจยุโรปดูเหมือนจะฟื้นแย่นะครับฟื้นแย่ แล้วก็ ช่วงเดือนเมษายนนะฮะก็จะเป็นเดือนที่มีการปิด XD หุ้นจำนวนมากนะครับปิด XD นี่ก็มีผลต่อเซ็ตประมาณลบ10จุดนะครับถ้าเทียบ 2 เดือนคือเมษาพฤษภาอาจจะลบถึงประมาณ16จุดอันนี้เป็น XD Effect นะครับอันนี้ก็เลยทำให้ มองแนวต้านของเซ็ตประมาณ 1,600 แนวรับก็ประมาณ 1,500 นะครับถ้าดูเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่จริงๆจะเห็นว่าเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่25วันอยู่1555นะครับแต่ผมปรับลงมานิดนึงจากผลของ XD Effect นะครับแล้วก็ ถ้าเราดูในช่วงเดือนเมษายนนะครับเมษายนเนี่ยคาดว่าตัวเลขผลประกอบการของกลุ่มธนาคารจะออกมาดีนะฮะออกมาดีโดยเฉพาะ BBL SCB ทหารไทยนะครับพวกนี้จะออกมาดีเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการซื้อเก็งกำไรพวก ธนาคารที่ตัวเลขจะออกมาสวยๆนะครับซึ่งธนาคารที่เราชอบก็จะมี BBL กับทหารไทย2ตัวนะครับ BBL กับทหารไทยแล้วก็ BBL ในสัปดาห์ที่แล้วก็ปรับลงมาแล้วแล้วก็เพิ่งปรับขึ้นนะฮะก็เรียกว่าซื้อได้สำหรับตัว BBL ทหารไทย ส่วนประเด็นอื่นๆนะครับในเรื่องของตัว ของหุ้นที่เกี่ยวกับการส่งออกโดยเฉพาะส่งออกไปอเมริกาอันนี้ต้องหลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคอมพิวเตอร์ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์พวกกุ้งแช่แข็งไก่แช่แข็งที่ส่งออกไปสหรัฐอันนี้ หลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะครับเพราะว่าล่าสุดโดนัลด์ทรัมป์นะฮะก็ประกาศทบทวนการขาดดุลการค้ากับ16ประเทศ16ประเทศก็มีไทยอยู่ด้วยนะมีไทยมีจีนอยู่ในนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็อาจจะกดดันกลุ่มต่างๆเหล่านี้นะฮะแต่กลุ่มต่างๆเหล่านี้สังเกตว่าเราก็ไม่ได้เชียร์มานานละนะครับซึ่งอันนี้ก็คงไม่มีผลต่อหุ้นที่เราเชียร์มากเท่าไหร่นะครับสำหรับหุ้นในเดือนเมษายนคือเดือนนี้นะครับเราก็เชียร์ BBL ฮะอย่างที่กล่าวไปนะครับอีกตัวหนึ่งบ้านปูครับแล้วก็ MTLS อันนี้เราเชียร์หุ้นที่คาดว่าผลประกอบการจะดีมากๆในช่วงไตรมาสหนึ่งแล้วก็ยังดีต่อเนื่องในปีนี้นะครับก็จะมี MTLS แล้วก็ BTW นะฮะ แล้วก็ Beauty AP แล้วก็โรจนะนะครับอันนี้ก็เป็นหุ้นที่เราเชียร์ไปนะครับสำหรับหุ้นในกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมนี่ตอนนี้ดูดีหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นอมตะโรจนะ NNCL พวกนี้ดูดีขึ้นนะครับสำหรับกลุ่มอื่นๆนะฮะกลุ่มอื่นๆที่เรามองว่า ตอนนี้ คาดว่าเดือน ไตรมาส 2อาจจะไม่ค่อยดีก็จะเป็นกลุ่มพลังงานต้นน้ำนะครับพวกปตท.พวกปตท.สผ.นะครับจะเห็นว่าหุ้นอย่างปตท.เองหลังจากที่ปิด XD ไปนะฮะปิด XD เมื่อตอนปิด XD อยู่408 XD ไป10บาทนะฮะโทษนะ9บาท9บาทก็ควรจะลงมา398ปรากฏว่าตอนนี้ลงมา387นะฮะเห็นว่าหลังปิด XD ก็ทิ้งกันนะครับแต่ว่าปตท.วันนี้ปิดที่แนวรับพอดีคาดว่าคงดีดกลับครับนะฮะก็เลยมองวันนี้ตลาดไม่น่าจะมีผลกระทบอะไรเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผลกระทบหนักๆในวันศุกร์เนี่ยเกิดจากการทิ้งหุ้นปตท.ลงมานะครับแล้วก็วันนี้มองปตท.เปิดบวกด้วยซ้ำไปนะครับเนื่องจากว่าราคาน้ำมันในตลาดโลกดีดกลับขึ้นไปเกือบ1เหรียญนะครับขึ้นไปตอนนี้ WTI กับ Brent ก็ขึ้นมาประมาณเกือบ1เหรียญนะฮะ WTI เช้านี้อยู่ 50.60 Brent อยู่ 53.47 นะครับก็ WTI มีแนวต้านอยู่51ครับ Brent แนวต้านอยู่54นะฮะตอนนี้ก็ขึ้นมาชนแนวต้านอยู่ถ้าผ่านได้ก็เป็นสัญญาณบวกถ้าผ่านไม่ได้ก็มีแนวโน้มไซด์เวย์ต่อไปนะฮะ ส่วน อีกประเด็นหนึ่งในเรื่องของเงินบาทครับเงินบาทตอนนี้ผิดปกติฮะกลายเป็น safe haven ไปหรือยังไม่ทราบนะครับคือเงินบาทเราแข็งมากเมื่อเทียบกับเอเชียด้วยกันนะฮะอันนี้ก็จะมีผลกระทบต่อหุ้นที่เกี่ยวกับการส่งออกทั้งหลายนะครับเพราะเงินบาทตอนนี้แข็งค่าในรอบเกือบ 20 เดือนก็เรียกว่าเกือบ 2 ปีนี่แข็งสุดนะฮะทั้งที่ US ดอลลาร์ก็กลับทิศมาแข็งค่าขึ้นแต่เงินบาทเราแข็งกว่า US ดอลลาร์อีกนะครับตอนนี้อยู่ 34.27 บาทต่อ US ดอลลาร์นะครับมองวันนี้หุ้นน่าจะเปิดทรงๆถึงบวกนะครับจากน้ำมันที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นก็เลยมองว่าวันนี้ตลาดจะมีแนวโน้ม sideway ครับนะฮะ sideway ออกด้านข้าง วันนี้มอง sideway กรอบแนวรับ 1574 นะครับตลาดปิด 1575 -1 เป็นแนวรับแล้วนะครับ -1 ก็เรียกว่าหลุดยากละนะครับส่วนแนวต้าน 1580 1584 ตลาดสูงสุดในสัปดาห์ที่แล้ว 1584.50 นะครับก็จำง่ายๆว่าสูงสุดสัปดาห์ที่แล้วที่ 1585 แล้วก็ 1585 ก็เป็นแนวต้านที่ผ่านยากที่เราให้ไว้นะครับส่วนแนวรับที่เราให้ไว้คือ 1565 แล้วก็1ตอง5นะครับถ้าหลุด 1550 ถึงจะเป็นสัญญาณขาย stop loss แต่คาดว่าคงไม่เกิดขึ้นนะครับสำหรับ หุ้นรายเดือนนะฮะรายเดือนเราก็มีทบทวนอีกครั้งหนึ่งรายเดือนของเดือนนี้เพราะว่าจะจัดสัมมนาในวันพุธนี้นะครับเคาะหุ้นเด็ดนะเคาะหุ้นเด็ดเป้าเซ็ต 1,600 จุดนะครับในวันพุธที่ 5 เมษายนก็จะจัดสัมมนาที่เดิมฮะห้องค้าหลักทรัพย์ชั้น 4 นะครับเวลา บ่ายโมงครึ่ง ถึง บ่ายสองครึ่ง นะครับถ้าใครเอาแบบไม่ได้มาฟังก็ฟัง จะมาฟัง Facebook Live ก็ได้นะฮะฟังที่TISCO Mastery นะฮะเข้าไปแอดเป็นเพื่อนแล้วก็ฟังใน Facebook Live ก็ได้นะครับสำหรับหุ้นเด่นรายสัปดาห์เราก็จะมีหุ้นที่ถือไว้ก็มีโพลีนนะฮะโพลีนก็มีข่าวบวกในเรื่องของเปลี่ยน นโยบายทางบัญชีนะครับ ก็คือการไม่ตั้ง การหักค่าเสื่อมนะฮะ ปีละ 1,295 ล้านบาทนะครับซึ่งอันนี้ก็คาดว่าจะทำให้เกือบทุกโบรกเกอร์จะต้องมีการปรับราคาเป้าหมายของ TPI โพลีนขึ้นนะฮะแล้วก็โพลีนก็ให้สัญญาว่าจะไม่ขายหุ้นโพลีนพาวเวอร์ที่ถืออยู่ด้วยอย่างน้อยเป็นเวลา 1 ปีเป็น Silent Period นะครับคือโพลีนถือ TPIPP อยู่ประมาณ 5,900 ล้านหุ้นนะครับแล้วก็ IPO ประมาณ 30% ที่ 2,500 ล้านหุ้นนะครับ สำหรับ ประเด็นอื่นๆคงไม่ค่อยมีอะไรนะครับ หุ้นที่เราแนะนำใน Weekly Guru ก็จะมีโพลีนถือ WHA ถือซื้อเพิ่ม ETE ETE นี่ก็มาเกินเป้าแล้วนะครับ เราเชียร์ไปตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้ววิ่งอ้าวเลยนะครับ แล้วก็เชียร์ตั้งแต่พฤหัสนะฮะ แล้วก็ True นะฮะ ส่วนหุ้นเทคนิคเด่นรายวันวันนี้ รายวันนะก็จะมีทหารไทยนะครับปูนกลางฮะปูนกลางก็ลงมาเยอะแล้วก็เพิ่งดิดกลับคาดว่าจะเป็นการซื้อคืนของนักลงทุนต่างประเทศนะครับแซมเทลฮะแซมเทลขึ้นก็เลยดึงสามารถขึ้น แล้วก็ดึงซิมขึ้นด้วยนะครับ3ตัว อีกตัวนึงคือ S นะครับหุ้น S สิงห์เรียลเอสเตทนะครับ สำหรับตัว SET 50 นะครับ SET 50วันศุกร์ก็ปิดที่แนวรับพอดีนะครับ ปิดลงมาที่ 996 นะครับ แนวรับวันนี้ 994 นะฮะลบ2เป็นแนวรับ แนวต้าน 1,000 1,000 กับ 4 บวก 4 บวก 8 เป็นแนวต้าน ลบ 2 เป็นแนวรับนะครับ ตอนนี้ก็ ต้องมาเล่นสัญญาซีรีส์ M แทนนะฮะ ซีรีส์ M ก็ปิดไป 990 ค่า basis ก็ติดลบประมาณ ค่า basis ก็ discount จาก underlying asset คือ SET 50 ประมาณ 6 จุดนะฮะ ก็แนะนำยังแนะนำ Open Long อยู่นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ถ้าขึ้นไปใกล้แนวต้านของ SET 50 แถวประมาณใกล้ๆ1,000กับ 4 ก็แนะนำให้ short close ทำกำไรนะครับ ส่วนการเล่น Open Short ไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่าเชื่อว่าจะเล่นยาก เพราะว่าสัปดาห์นี้ยังมอง SET 50 เป็น sideway ถึง sideway up นะฮะ โดยเฉพาะเดือนเมษาก็ยังมอง sideway ถึง sideway up เช่นเดียวกันสำหรับทองคำฮะ ทองคำยังคงเป็นเขาเรียกว่า safe haven สำหรับความกลัวตลาดหุ้นอเมริกาหุ้นยุโรป จะลงปรับฐานแรงๆ ทองคำก็ถือเป็น safe haven นะฮะ จะเห็นว่าตอนนี้ ถึงแม้ ตัว เงิน US ดอลลาร์จะกลับทิศมา แข็งค่าขึ้น ทองคำก็ไม่ค่อยลงนะฮะ ลบไปแค่ 1 จุดนะฮะ อยู่ที่ 1,250 เหรียญต่อทรอยออนซ์ แนวโน้มยังเป็น sideway up นะครับ แนวรับ 1,230 แนวต้าน 1,270 ส่วนทองคำไทยวันนี้ลบไป 80 จุดหรือ 80 บาทครับ เนื่องจากว่าเงินบาทเราแข็งค่าขึ้นนะฮะทองคำไทยอยู่ที่ 23,390 นะครับ แนวรับอยู่ 22,000 แนวต้านอยู่ที่ 20,000 กับ 650 นะครับ ก็ทองคำยังแนะนำ wait and see นะฮะ ถึงแม้ทองคำโลกจะ sideway up แต่ว่าถ้าเงินบาทเรายังคงมีทิศทางแข็งค่าขึ้น ทองคำไทยก็จะ underperform ไปนะครับ เพราะนั้นตอนนี้ยังมองการเล่นหุ้น เล่นแบบเป็นรายตัวนะครับ แล้วก็ยังมองซื้อหุ้นยังดีกว่าซื้อทองคำในช่วงนี้ สวัสดีครับ